เรียน ท่านอธิบดีผู้พิพากษาภาคหนึ่งถึงภาคเก้า ท่าน รองเลขาปปส ท่านผู้แทนสำนักงานศาลยุติธรรม ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข ผู้แทนกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านอธิบดีและหัวหน้าศาลทั่วประเทศ และท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผม รู้สึกเป็นเกียรติ และก็อาจจะไม่ขอพูดตามสคริปต์มากนักนะครับ <laughs> ก็ ผมได้รับ ชมวิดีทัศน์และได้ มีโอกาสได้พบกับท่านอธิบดีกับผู้บริหารปปส.ก่อนที่ จะเข้ามาในห้องประชุม ก็ต้องขอกราบเรียนว่า โครงการให้คำปรึกษา ด้านจิตสังคมในระบบศาลเนี่ย เป็นโครงการที่ ล้ำหน้า แล้วเมื่อสักครู่มีการรายงานว่าเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ท่านอธิบดีว่าเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง นะครับ ซึ่ง เป็นโครงการที่ประมวลกฎหมายยาเสพติด ปัจจุบันเนี่ย เรา บอกว่า ผู้เสพคือผู้ป่วย นะครับ คำว่าผู้เสพคือผู้ป่วยเนี่ย มันก็ทำให้เกิดปัญหาว่าวันนี้ เมื่อ ไม่กี่วัน ทางปปส.ได้ไปรายงานกับท่านนายกรัฐมนตรีในการเผายาเสพติดว่า เรามีผู้เสพอยู่ ประมาณล้านเก้า หนึ่งล้านเก้าแสนคน ถ้าผู้เสพหนึ่งล้านเก้าแสนคนก็คือ ผู้ป่วย แต่ปรากฏว่าในหนึ่งล้านเก้าแสนคนเนี่ย มันมีระบบของกฎหมาย ก็คือว่า ถ้าเขาสมัครใจ ไปบำบัด ก็จะเข้าไปสู่กระทรวงสาธารณสุข เนื่องจากพอออก พระราชบัญญัติประมวลยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยกฎหมายลูกอนุบัญญัติเนี่ย ยังเกิดไม่ครบโดยเฉพาะในซีกของ กระทรวงสาธารณสุข ยกตัวอย่างว่า ยาจำนวนกี่เม็ด ถือว่าเป็นการเสพมันต้องมีเกณฑ์ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเกณฑ์ออกมา ผมได้ดูที่ ถ้าไม่สมัครใจก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ตัวเลขก่อนที่จะเข้ามาถามคุมประพฤติ ก็มีล้านแปดเอ้ยแสนแปด แสดงว่าตัวเลขอีก เอ่อเกือบ ทั้งหมดเนี่ย คือผู้เสพยังอยู่ในชุมชน อยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็ กลไก กฎหมายที่เราคิดว่า อยากจะนำมาใช้เนี่ย มันก็ยังล่าช้าไป อาจจะล่าช้าเชิง ไม่มีองค์ความรู้ทางวิชาการรองรับ ว่าทราบว่ากระทรวงสาธารณสุขเคยเสนอหนึ่งเม็ด <laughs> ถ้าหนึ่งเม็ดก็ เป็นผู้เสพก็จะ ต่างกัน ท่านนายก คนที่แล้วได้รับจากปปส.ว่าจะขอสิบห้าเม็ด มันก็ยังห่างกันนี่นี่คืออาจจะฝากท่านผู้พิพากษาด้วยนะครับว่าว่า วันนี้เรื่องยาเสพติดเนี่ยมันเป็นเรื่องการแก้ปัญหา เมื่อการแก้ปัญหามันคือเป็นหน้าที่ของคนที่หลากหลายในสังคม จะมาการแก้ปัญหา ผู้ที่จะมาแก้ปัญหาที่ วันนี้ คนที่แก้ปัญหาเนี่ย ประชาชนต้องมีความเชื่อมั่น วาระนี้ก็เป็นวาระสำคัญ การสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนการแก้ปัญหา แล้วก็ต้องยอมรับว่าสังคมไทยเชื่อศาล คือถ้าศาล ได้กรุณา เข้ามาแก้ปัญหายาเสพติด อย่างที่ได้ชมวีดิทัศน์ผมก็ต้องต้องถือว่า เรามาร่วมรับผิดชอบ สังคม ที่เป็นปัญหาใหญ่ การวัดคุณภาพ วัดความเจริญของประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าคงไม่ได้วัดที่อาณาเขตของประเทศ คงไม่ได้วัดที่ประเทศมีป่าไม้มาก มีทรัพยากรมาก แต่ผมเชื่อว่าการวัด คุณภาพของประเทศคือวัดด้วยคุณภาพของคน ถ้าคนติดยาเสพติด ผมว่าคุณภาพของคนเนี่ย จะสู้กับคนที่ไม่ติดยาเสพติดไม่ได้ ถ้าได้ผมเคยรับราชการภาคใต้เนี่ย เขาบอกว่าสันติสุขและสันติภาพ กับยาเสพติดจะคู่ขนาน สังคมใดมีสันติสุขและสันติภาพ สังคมนั้นจะต้องปฏิเสธยาเสพติด สังคมใดที่เต็มไปด้วยยาเสพติดเนี่ย สังคมนั้นอย่าหวังเลย จะประชาชนจะมีความสันติสุข ยาเสพติดเป็นสิ่งที่โจมตี มนุษย์นะครับถ้าเรา เราติดจนไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญ ผมจึงเห็นว่า โครงการ ที่จะแก้ปัญหายาเสพติดร่วมกันโครงการนี้ จึงเป็นโครงการที่ มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ สำหรับสำนักงานปปส.หรือตัวผมเอง ที่ต้องมา กำกับดูแลสำนักงานปปส.หรือต้องมา รับผิดชอบ ปัญหา คือจะต้องพยายามคืนเยาวชน ที่มีคุณภาพกลับเข้าสู่สังคม วันนี้ดีใจมากนะฮะที่มาเห็นโครงการหรือกิจกรรมในการให้ปรึกษาเพราะว่าสิ่งที่ศาลได้มีคำพิพากษาในการคุมประพฤติพอตรวจสอบจำนวนมากบางทีศาลก็รอลงอาญาปล่อยไปเลยนะผู้เสพนะแล้วก็มีจำนวนมากศาลก็ให้ไปคุมประพฤติแต่ไม่ได้ไปบอกไปให้บำบัดอันนี้นี่ฝากกราบเรียนว่าจะต้องขอไปปรึกษาแต่พอมาอยู่ในคุมประพฤติเนี่ยคุมประพฤติแค่รายงานศาลไปตรวจเนี่ยประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาตัวไม่เจอแล้วและอีกจำนวนมากก็ไม่ได้สั่งให้คุมประพฤติไปบำบัดนะจึงจึงเหมือนว่าวันนี้เราก็จะปล่อยผู้เสพในชุมชนความรู้สึกแพร่ระบาดความรู้สึกที่มีปัญหาในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยจึงเป็นความรู้สึกที่คือเราจะจับยาเสพติดมาแถลงพันเม็ดล้านเม็ดหลายล้านเม็ดเนี่ยมันก็ไม่มีความรู้สึกว่าปริมาณยาเสพติดมาลดเพราะยาเสพติดมันแพร่ระบาดอยู่ในหน้าบ้านความผิดยาเสพติดมันแพร่ระบาดอยู่ในชุมชนความรู้สึกของประชาชนก็บอกปัญหายาเสพติดตอนนี้สำรวจที่ไหนก็เป็นปัญหาอันดับหนึ่งแล้วเราก็ยังต้องมาร่วมกันว่าทำอย่างไรจะให้ผู้เสพถ้าตัวเลขของปปสก็ล้านเก้าเนี่ยได้รับการไม่ไปเสพซ้ำหรือไม่ไปก่อเหตุแล้วกลับมาสู่สังคมนี่คือทิศทางที่จะไปแล้วก็ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับสำหรับโครงการให้คำปรึกษาหรือคลินิกที่เวลาไปตามศาลจะมีปรากฏในการเรื่องจิตบำบัดอันนี้ผมคิดว่าช่วยช่วยมากนะคือผมยกตัวอย่างเวลาผมไปในชุมชนชุมชนอย่างท่านกูเฮงยาวอฮัสซันเนี่ยที่เป็นเลขารัฐมนตรีนะอยู่นราธิวาสเนี่ยบางพื้นที่เขาเรียกว่าดงยาเสพติดของอิสลามเนี่ยเวลาเข้าไปในพื้นที่เนี่ยการมองยาเสพติดก็มองต่างกันคือถ้ารัฐมองยาเสพติดคือผู้กระทำผิดแต่วันนี้แม้จะแก้ว่าเป็นผู้เสพเป็นผู้ป่วยรัฐก็ยังมองว่ายาเสพติดคือผู้กระทำผิดแต่ถ้าทางหมอมองผู้เสพคือผู้ป่วยมานานแล้วนะแต่ว่าผู้เสพคือผู้ป่วยเนี่ยผลักไปให้ผู้บังคับใช้กฎหมายเป็นผู้รักษามันก็มันก็แก้ไม่ได้วันนี้เรามีประมวลที่จะไปให้หมอรักษาแต่ว่าหมอก็ไม่มีบุคลากรยังไม่มีงบประมาณไปรักษาแต่ถ้าในชุมชนผู้เสพคือพ่อเขา ถ้าในชุมชน ผู้เสพคือลูกเขา ถ้าในชุมชน ผู้เสพคือคนในชุมชน เขาต้องการว่า ผู้เสพยาเสพติด จะไม่ไปขโมยขี้ยาง จะไม่ไปลักเล็กขโมยน้อย จะไม่ไปก่อปัญหาของสังคม เขาอยู่ได้ ถ้าผู้เสพนั้นไปปฏิบัติกิจทางศาสนา เขาอยู่ได้ถ้าผู้เสพนั้นทำหน้าที่พ่อ ที่ดูแลลูก นี่คือขนาดมุมมอง ทางสังคมยังต่างกัน อาจจะมันถือว่า อาจจะเป็นการ ระบายนิดหน่อยแต่ว่า เรา มาหยิบปัญหาสำคัญที่จะมาร่วมกันแก้ แล้วต้องขอขอบพระคุณทาง สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับที่ ได้จัดโครงการนี้ แล้วก็เป็น โครงการที่ ถึง จะถึงเวลาก็ผมยังอยากจะฝากทางศาลนะฮะ อาจารย์สุนธิยาหรืออาจารย์โด่งเนี่ย เวลาท่านมองไม่ทำเรื่อง ป่าไม้เรื่องอะไรท่านก็อยากจะ คล้ายๆอยากจะสร้างศาล หรือก็จะอาจจะมี ผู้พิพากษาในการ ฟื้นฟูบำบัดเรื่องยาเสพติดขึ้นมา ถ้าศาลได้ขยาย จากคลินิกจากโครงการเนี่ย เป็น ศาลด้านยาเสพติด ไม่รู้จะเป็นไปได้แค่ไหน ถ้าทำตรงนี้เพิ่มขึ้นมา อันนี้ผมถือว่าพวกเรามาร่วมกันรับผิดชอบกับอนาคตรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ครับ ก็ ใน ประเด็นต่างๆท่านเลขาปปส ได้สรุปแล้วนะครับก็ในท้ายที่สุดนี้ก็ผมต้อง ขอ ขอบพระคุณ ท่านอธิบดีผู้พิพากษา ศาลทั้งเก้าภาคและก็ท่าน ผู้ทรงเกียรติที่มาในงานนี้ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิ ที่สละเวลา ตลอดจน การสัมมนาครั้งนี้คงจะได้ประโยชน์ ในการเสนอแนะ แล้วผมก็ประณาตัวว่า สิ่งที่ได้ข้อเสนอแนะต่างๆ ผมจะเอาไปปฏิบัติ และ ไปทำ เพื่อ อย่างน้อยในฐานะที่เป็นรัฐมนตรียุติธรรม คือ เขาบอกว่า ถ้าบ้านเมือง สิ่งหนึ่งถ้าคนที่อยู่ในตำแหน่ง มีความรับผิดชอบเนี่ย มันจะสามารถทำให้สังคมพอไป อยู่ได้ แต่ถ้าเขามีวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ถ้าสังคมใดผู้มีหน้าที่ขาดเรารับผิดชอบเนี่ย สังคมนั้นนอกจากไปไม่ได้และอาจจะ ถูกเสื่อมถอย ผมก็คิดว่าข้อมูลต่างๆถ้าเราได้ร่วมกันคุยแล้วมารับผิดชอบโดยเฉพาะวันนี้เรารับผิดชอบในการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับครับวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควร ผมขอเปิดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อน การดำเนินการการให้คำปรึกษา ด้านจิตสังคมในระบบศาลณ บัดนี้ครับ ขอให้การประชุมครั้งนี้รุ่ร่วงไปด้วยดี และบรรลุ ผลสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอกราบขอบคุณมากครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม